เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ลานสาครบุรี ศาลากลางจังหวัดสมุทรสาคร จัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร รองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการพลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด และผู้นำภาคเอกชนร่วมพิธี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ถวายธูปเทียนแพ เปิดกรวยกระทงดอกไม้ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นพระเทพสาครมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสี่ เจ้าอาวาสวัดเจษฎารามพระอารามหลวง พร้อมด้วยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูป เจริญพระพุทธมนต์ จบแล้วประธานในพิธีถวายเครื่องไทยธรรม ทอดผ้าไตรจำนวนสิบไตร ต่อด้วยการกรวดน้ำรับพรจากพระภิกษุสงฆ์ต่อมาผู้แทนศาสนาอิสลามและศาสนาคริสต์กล่าวถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นประธานในพิธีได้นำผู้เข้าร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังของแผ่นดิน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และร่วมกันขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา จากนั้นพระสงฆ์จึงได้รับบิณฑบาตจากประชาชนทุกหมู่เหล่าที่พร้อมใจกันทำบุญตักบาตรเพื่อถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด